ถามคำถามเดียวกันคำถามเดียวกัน
จะอาจารย์การดีว่า ถามอาจารย์การดีว่าถ้าเกิดคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกอ่ะ
อืม
เราจะเห็นอะไร
อืม
เอาไม่ถามกันละค่ะ
ถามเนี่ยฮะต้องถามคุณอาจารย์การดี <laughs> มองจากคนรุ่นใหม่ที่ชวนมานะเออ
แกยังไม่รู้คำตอบต้องรอให้
ต้องถาม
ต้องให้อาจารย์อาจารย์อ้อตอบกัน
เออ
อ๋อ
อ่ะโอเค
คิดคิดหนักเลยนะ
อ๋อไม่ค่ะคือคือเรามองตากันนึกว่านึกว่าพี่มาร์คจะตอบก็คือ
เออ ใช่
ก็
ว่า
มาจะเออผมตั้งใจถามอาจารย์การดีนะที่
ไม่ได้ถามผม
เออ
มาช่วย
คือเอาว่าเห็นอะไรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสมมติฐานเนี่ยก็เป็นสมมติฐานที่อยู่ในใจอยู่แล้วล่ะว่าถ้าเกิดเราจะมาช่วยพี่มาร์คเนี่ยอันนี้ก็เป็น
ครับ ครับ
แน่นอน
scenario อันที่หนึ่ง
ครับ
สิ่งที่มั่นใจคือว่าในเรื่องของการเมืองที่โปร่งใส
อืม
เรื่องของทุจริตเรื่องของการเอาจริงเอาจังแล้วก็เน้นในเรื่องของความต้องการและประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก
อืม
อย่างที่เมื่อสักครู่เราพูดกันเบื้องต้นนะคะเอาว่าหลายอย่างวันนี้เราเราลืมไปว่าถ้าเกิดเราท่านที่มาอยู่ในหน้าที่การเมืองท่านก็ควรจะดูในเรื่องของความต้องการของประชาชน
อืม
ว่าคิดว่าพี่มาร์คพร้อมแล้วก็เปิดเสมอเอาว่าวันนี้หรือหรือแม้แต่วิธีการที่เรา ร่างนโยบายคิดนโยบายเนี่ยเราก็ไม่ได้มาจากในรูปแบบที่ top down เราคิดแล้วเราบอกแต่เราเปิดกว้างแล้วเราฟังกันมากขึ้นเอาว่าวันนี้อย่างเช่นในมุมอ้อก็คือว่าการใช้เทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยมันทำให้เราสามารถทำแบบนี้ได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นละเอียดขึ้น
อืม อืมอืม
คำว่าละเอียดขึ้นก็ไม่ได้เป็นในลักษณะของ segment ใหญ่ๆเท่านั้นว่าคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าภาคเหนือภาคกลางภาคใต้แต่ว่าเป็น
อืม
segment ที่มีความเข้าใจมีความเป็นตัวเฉพาะมากยิ่งขึ้น
อืม
เพราะว่าสิ่งนี้ที่จะเห็นว่าทางพี่มาร์คเมื่อเป็นนายกแล้วเนี่ยจะตอบโจทย์ของความต้องการที่มีความหลากหลายได้และในขณะเดียวกันสามเรื่องค่ะเรื่องของเศรษฐกิจที่วันนี้ก็เป็น pain point อยู่มากจากหลายๆเรื่องเศรษฐกิจที่เรื่องของปากท้องเรื่องของรายได้ไปจนถึงเศรษฐกิจที่ความพร้อมของคนรุ่นใหม่ก็ยังสงสัยว่าในยุคที่เป็น เอ ไอ disruption เราจะอยู่ในตรงไหนของโลกนี้แล้ววันนี้การศึกษาการเตรียมความพร้อมของมนุษย์เนี่ยมันพร้อมแล้วหรือยังหรือว่าเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับการคุกคามทางต่างชาติไม่ว่าจะเป็น
อืมอืม
ทุนต่างชาติที่เข้ามา
อืม
แล้วเราก็ play ในเรื่องของการเป็นแบบ reactive เป็น user ที่ดีเสมอ
อืมอืม
แต่ไม่เคยเป็นคนที่ active มากพอที่จะไปคว้าโอกาสเอาว่าสิ่งนี้ที่พี่มาร์คจะทำให้ได้
อืม อืม
อันที่สองก็คือเรื่องของความโปร่งใสซึ่งอ้อคิดว่ามันเป็น pain ของเรามาตลอดในระยะเวลาหลายปีว่า
อืม
มันเกิดจากความงงความมีพวกความไม่แน่ใจว่าการบริหารที่เนี่ยมันโปร่งใสแล้วหรือเปล่าเอาว่าอันนี้มันมันมันเป็น
อืม
known fact แล้วเพราะว่าประเด็นที่สามที่สำคัญมากอย่างพวกเราเนี่ยเราทำงานทั้งในประเทศเราทำงานกับธุรกิจไทยแล้วเราก็เห็นเสมอว่ากลุ่มธุรกิจไทยเอกชนไทยเก่งมาก
อืม
อ่า
แล้วเราก็มีโอกาสไปอยู่ในเวทีข้างนอกแต่เราอะมองกลับเข้ามาเราไม่ค่อยเห็นบทบาทของคำว่า Thailand เนี่ยอยู่ในแมปหรือเวทีของโลกเลยอ้อยคิดว่าประเด็นที่สามที่พี่มาร์คจะช่วยของเราได้คือว่าเราก็พวกเราที่เป็นผู้บริหารเนี่ยสามารถที่จะกลับไปวางหมุดของประเทศไทยให้มีตัวตนอีกครั้ง
อ่า
อืม
ให้เป็นที่ยอมรับอีกครั้งหนึ่งในเวทีโลก
อืมอืมอืมอ่ะคุณมาร์กเองถ้ากลับมาเป็นนายกอีก ครั้งหนึ่งในพศ
นึกว่าตอบไปหมดแล้ว
แล้ว
เลย
ต้องถามเจ้าตัว
ยังยัง
เลยกลายเป็นนายกแทนใช่ไหม ไม่ผมผมผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆทุกเรื่องที่พูดมาเนี่ยมันยังผูกโยงกันด้วย
อืม
คือวันนี้เอาเรื่องเศรษฐกิจก่อนเศรษฐกิจเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแค่ว่ามันแทบไม่โต
อืม
และมันแทบไม่โตมานานแล้ว มันยังปัญหาเรื่องความไม่เป็นธรรม
อืม
ไอ้ที่โตน้อยๆเนี่ยก็ไปกองอยู่กับคนจำนวน
อืม
อืม
น้อยเข้าไปอีก
กระจุก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทั้งไม่โตทั้งเหลื่อมล้ำ
อืม
นะครับถามว่าปัญหาแบบนี้มันบ่งบอกอะไรมันบ่งบอกว่ามันคือเชิงโครงสร้าง
อืม
ถามว่าจะเข้าไปแก้เศรษฐกิจเชิงโครงสร้างเนี่ยนอกจากเรื่องของความรู้ความสามารถการติดตามแนวโน้มสำคัญสำคัญความเปลี่ยนแปลงของโลกแล้วเนี่ย อีกส่วนหนึ่งเนี่ย ผมต้องบอกว่าความโปร่งใสการปราศจากการมีผลประโยชน์ทับซ้อนการมีเจตจำนงทางการเมืองแน่วแน่ว่าต้องไป
อืม
ปฏิรูปแล้วก็จะต้องมีคนไม่พอใจ
อืม อืม
ผมว่านี่คือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอว่าการเมืองมันต้องไปถึงจุดนั้นให้ได้แล้ว
อืม
นะครับเพราะสมมุติเราพูดง่ายๆเราเจอทุนผูกขาด
อืม อืม
ทั้งที่เจอผูกขาดระดับโลก
อืม
เข้ามาคุกคาม
อืม
การแข่งขันทางธุรกิจไทย
อืม
เราเจอทุนภายในประเทศเองซึ่งก็มีลักษณะของการผูกขาดมาก
อืม อืม
นะครับออลองไปเทียบง่ายๆนะครับบริษัท ที่มีมูลค่าสูงสุดในตลาดหลักทรัพย์
อืม
ประเทศที่กำลังไปได้ดีทางเศรษฐกิจเนี่ย สิบอันดับแรกคือ เทคโนโลยีเกือบหมด
ถูกต้อง
ค่ะ
อืม
ของเราวันนี้ ยังเป็นรัฐวิสาหกิจ
อืม
อืม
การใช้ทรัพยากรธรรมชาติ
ยังเป็นธุรกิจสัมปทานทรัพยากรธรรมชาตินะครับมันบ่งบอกว่า
อืมอืม
เราไม่ได้เกาะขบวนของเทคโนโลยี
อืม
ไปข้างหน้าเลย
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นการสร้างไอ้เศรษฐกิจดิจิทัล การทำให้เศรษฐกิจมีความยั่งยืนสอดรับกับความต้องการของโลกนะครับอาจจะหลังจากทรัมป์เข้ามาอเมริกาอาจจะลดเรื่องนี้ลงไปแต่ว่าที่อื่นเนี่ยยังไงก็ต้องต้องเป็นกระแสหลัก
อืม อืม
นะครับซึ่งหมายรวมถึงว่าไม่ใช่แค่ว่าเรารู้อะไร
อืม
แต่หนึ่ง เราจะให้คนไทยไปมีส่วนร่วม ในเศรษฐกิจตรงนี้อย่างไร
อืม
เพราะพูดไปแล้วเนี่ยคนไทยก็ใช้ของใหม่ๆเยอะมากนะครับ
อืมอืมเยอะ
ค่ะ
ไม่ไม่แพ้ชาติอื่นแน่นอนเรารับทุกอย่างเข้ามาแต่พอไปดูไอ้มูลค่า
มาก
ห่วงโซ่อุปทานเรายังเกี่ยวข้องน้อยมาก นะครับ
อืม
เช่นเดียวกันหลายเรื่องมันต้องไปทำงานระดับระหว่างประเทศ
อืม
นะครับผมก็เพิ่งกลับมาจาก อินโดนีเซียก็ไป
อืม
ปลุกระดมนิดหน่อย
อืม
ว่าอาเซียนต้องเข้มกว่านี้
อืม
นะครับเพราะปัญหาหลายอย่าง เราจะแก้ไม่ได้เลยถ้าอาเซียนไม่ทำด้วยกัน
ใช่
อืม
นะครับยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าเราพูดถึงความเหลื่อมล้ำในประเทศเรื่องของความต้องการเรื่องสวัสดิการเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุเนี่ย
อืม
แต่ขณะนี้เราเก็บภาษีได้ร้อยละสิบห้า
สี่สิบ
สิบสี่ สิบห้า ของรายได้ประชาชาติ
อืม
ไม่มีใครกล้าขยับอะไรเรื่องภาษีเลยต้องแถมยังต้องไปลดแลกแจกแถมเนี่ยเพราะมานั่งแข่งกันเองไง
อ่า
อืมอืม
เวียดนามเท่านี้เราต้องลดหรือเปล่าพอเราลดเวียดนามลดเวียดนามลดอินโดลด
อืมอืม อืมอืม
ลดกันไปสุดท้ายนะความได้เปรียบเสียเปรียบเหมือนเดิม
อืม
แต่ทุกคนเก็บภาษีไม่ได้
น้อยลง
นะครับอย่างนี้เป็นต้นหรือ เราจะสังเกตเห็นว่า อินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศเดียวที่ยังเหลือ แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่เป็นของ
ของชาติของประเทศ
ของคนของตัวเอง
ค่ะ
นะครับเพราะอะไรเพราะเขาใหญ่ไง
อืมตลาด
ใช่ไหมครับยังมีความสามารถในการต่อรองแล้วทำไมอาเซียนไม่มาคิดว่าแล้วตลาดอาเซียนไม่ใหญ่กว่าเหรอ
ใช่ ห้าร้อยล้าน
ถ้าเจรจาในนามอาเซียนไม่ดีกว่าหรือกำหนดกติการ่วมกันเกี่ยวกับการมาประกอบธุรกิจของ
อืม อืม
บริษัทข้ามชาติ ให้มัน
อืม
เหมือนกันเนี่ย
อืม
เพื่อต่อรองเพื่อประโยชน์ของภูมิภาคนี้ไม่ดีกว่าหรือ
อืม
นะครับทุกวันนี้เรายังกังวลกันใช่ไหมครับเราแข่งกับเวียดนามเวียดนามก็มองอินโดอินโดก็มองเราแต่จริงๆเนี่ย
อืม
ถ้าเราปรับแนวคิดนิดนึง หลายธุรกิจเนี่ยสามประเทศนี้เนี่ย มาเชื่อมเป็นห่วงโซ่อุปทาน
ใช่
ค่ะ
ใช่
ถ้าเราทำอย่างนี้เนี่ยไม่เพียงแต่เราเข้มแข็งขึ้นนะ
อืม
แต่เวลาเราไปเจรจากับสหรัฐเรื่องภาษีเรื่องอะไรเราจะง่ายขึ้นเยอะเลย
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเองก็ด้วย คิดว่ามีประสบการณ์ด้วยนะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำงานด้านการต่างประเทศมากขึ้นเพราะว่าผมก็มองว่ายุคนี้ปัญหาจริงๆปัญหาของคนเกือบทั่วโลกเนี่ย
อืม
มันแทบไม่มีปัญหาไหนไม่เกี่ยวกับโลกภายนอก
ถูกต้อง
อืม
นะครับแต่บางทีเราก็ยังคิดอยู่ในกรอบเดิมว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องของการเมืองภายในประเทศมันไม่ใช่
อืม อะไรทำให้คิดว่าถ้ากลับมาเป็นนายกครั้งนี้จะทำได้ดีกว่าตอนที่เราเป็นนายกคราวที่แล้ว
คือสถานการณ์ก็ต่างกัน
อืม
นะครับแล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยการก้าวเข้ามาสู่เนี่ยมันเป็นผลพวงมาจากวิกฤต
อืม
หลายอย่าง แล้วก็ เรา มีข้อจำกัดตั้งแต่เรื่องงบประมาณมาจนถึงเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองภายในประเทศเงื่อนไขในรอบนี้
อืม
แม้ปัญหาเศรษฐกิจหนักหน่วงเนี่ย
อืม
แต่เราไม่ได้เริ่มต้นจากการที่ไม่มีงบประมาณ
อืมอ่า
นะครับ อาจจะมีไม่ไม่ไม่มากอย่างที่เราอยากจะมี
แต่แต่มีให้ใช้
ใช่
แต่ไม่ใช่ว่ากำลังเก็บภาษีไม่ได้เลย
อ่า
เนี่ยใช่ใช่
เพราะส่งออกเพราะ
อืม
ท่องเที่ยวหายไปครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนั้น
อ่าอืม
นะครับ กับสองก็คือว่าแม้ความขัดแย้งทางการเมืองยังมีอยู่เนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้รุนแรงเหมือนกับในอดีตในเชิงของการที่จะมาเป็นอุปสรรคของหลายสิ่งหลายอย่าง
อืม อืม
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็แน่นอนคนเราก็มีประสบการณ์มากขึ้น
อืม
ก็ต้องเรียนรู้ในการที่จะปรับแนวทางการทำงานให้มันสอดคล้องกับ
อืม ครับ
กับความท้าทายที่มันเปลี่ยนแปลง
แต่ว่าแก่ลงแก่ลงเราก็แก่ลง
ก็
ประสบการณ์
ประส
ประสบการณ์มากขึ้น
ประสบการณ์มากขึ้นนะ
ประสบการณ์มากขึ้น
เอาว่าเอาว่าอีกอันหนึ่งที่จะมันจะเปลี่ยนไปจากเดิมได้มากก็ว่าเมื่อ
เออ
ช่วงครั้งที่แล้วอ่ะครั้งนี้สิ่งที่ต่างกันมากๆเลยเนี่ยก็คือการใช้เทคโนโลยี
เทคโนโลยีใช่
เอาว่าวันนี้พอได้มีโอกาสเข้ามาทำงานตรงนี้เนี่ยพี่น้องสาย tech ทั้งปวงนะไอ้พวก
มาแล้ว
Godfather Godmother ทั้งหลายนะเอาชื่นใจมากเลยคือเขาแบบหลังไมค์มาเลยว่าพี่อ้อ
เออ
อย่างนี้นะ
เออคนคนเหล่านี้ดึงมาได้เยอะไหม
แล้วเรารู้สึกว่า ใช่ค่ะดึงดึงมาคือเขาช่วยต้องต้องต้องเรียนว่าพี่ๆเหล่านี้เขารักประเทศอยู่แล้วแล้วเขารู้ว่ามันมีเครื่องมือไอ้ที่ว่างบประมาณที่ว่าไม่มีไม่พอแต่จริงๆถ้าเราจัดสรรดีๆเราใช้เทคโนโลยีให้มัน
เอออืม
efficient
ได้
ใช่
คือมีประสิทธิภาพดีเอาว่าเราทำได้อีกเยอะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เห็นด้วย
เอาว่าเอาแค่ในในเรื่องของ government digital government เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่อ้อคิดว่าเราอะสามารถทำได้
ค่าใช้จ่ายมันลดไปเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับ
หรือแม้แต่สิ่งที่เป็น pain ของเรามาต่อเนื่องหลายยุคหลายสมัยซึ่งเป็น
ใช่
generation ก็คือเรื่องของการศึกษา คำถามก็คือว่าอย่างเมื่อเช้านี่เองนะอ้อไปทานข้าวเช้ากับน้องที่เป็น education tech อ๋อชอบมากแล้วเพราะอันนี้มันเป็นมิติที่ว่าเราเอาเทคโนโลยีมาใช้ได้ทำไมเราถึงอยู่กับปัญหาที่ว่าคนของเราเด็กของเราลูกของเราไม่พร้อมในการทำงานสักทีเอาก็เป็นเพราะว่าเราไม่เคยเอา Data ตรงนี้มา analyze ว่ามันควรจะต้องเติมอะไรและอนาคตมันควรจะต้องมีอะไรเราปล่อยตามกรรมตลอดเลยค่ะคือเคยเป็นมาแบบไหนก็จะเป็นไปแบบนั้นเราคิดว่าวันนี้เทคโนโลยีเองก็ดี
อืม
Data เองก็ดีหรือว่าการใช้ Data เนี่ย
อืม
มันดีมากพอที่เราจะสามารถ pinpoint ว่าท่านนี้ในเด็กชาย เอ บี ซี ควรจะเติบโตแล้ว equip ในเรื่องของทักษะในเรื่องอะไร
ถูกต้อง เอเอเทคใช่ไหม
EdTech คือ Education Tech นั่นเองเอาว่าอย่างอันเนี้ยทำไมเราไม่ใช้ทำไมเราไม่คิดทำไมเราถึงใช้ติดกรอบว่าการศึกษาจะต้องเป็นระบบนี้ที่ใช้เงินเยอะคนก็เยอะคุณภาพไม่ค่อยดี
เพราะว่ายังเป็นกระทรวงแบบเดิมแล้วก็คนที่มานั่งรัฐมนตรีศึกษาอวก็เป็นโควต้าการเมืองไม่ได้เอาคนมีฝีมือมาและคุณอภิสิทธิ์จะเปลี่ยนได้
เหมือนเดิม
คืออย่างนี้ครับผมผมไม่ได้ไม่ได้ไปกังวลว่าเป็นคนนอกคนในนะ เพราะว่าจริงๆแล้วโดยระบบการเมืองแบบแบบเราระบบสภาเนี่ย
อืม อืม
สำคัญอยู่ที่ว่าคนที่เข้าไปอ่ะ
อืม
ชัดเจนหรือยังว่าจะไปทำอะไร
อืมอืม
ซึ่งขึ้นอยู่กับการที่พรรคการเมืองมีนโยบายที่พร้อม
อืม
มีการซักซ้อมความเข้าใจว่าคิดตรงกัน
อืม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 
นะครับบางทีถ้ามันมีอย่างนี้เนี่ยดูประเทศระบบรัฐสภาทั้งหลายเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้ถึงจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวบุคลากรก็ก็ไม่เป็นไรเดินหน้าต่อ
ไปได้อืม อืม
แล้วก็คุณสุริยะเคยสังเกตไหม ต่างประเทศเขาไม่มีนะนโยบายของรัฐมนตรี
ไม่มี
อ่า
ก็มีแต่นโยบายของพรรค
เออขอไป
อ่า
ของเราเนี่ยพอเปลี่ยนรัฐมนตรีทีกลัวคนจะว่าไม่มีผลงาน
เปลี่ยนที อ่า
ต้องมีอะไรใหม่
ต้องมาต้องมีอะไรมามามา
ต้องมีอะไร
อ่า
เปลี่ยนแปลงมันมันก็เลยไม่ใช่แต่ว่าเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยผมผมเติมเติมอีกมุมหนึ่งก็คือว่า
เออ อืม อืม
เรามักจะชอบมองเทคโนโลยีนะ ว่าเออมันมาช่วยเราทำสิ่งที่เราเคยทำได้ดีขึ้น
อืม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 
แต่จริงๆวันนี้การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีคือมันตั้งคำถามว่าเรายังควรทำแบบเดิมหรือ
เดิม
อีกหรือเปล่า
เปล่า
ใช่ใช่
ใช่
นะครับซึ่งผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ยังไม่ได้ใช้อย่างเต็มที่
ใช่
ค่ะ
นึกออกไหมครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าบอกว่าเอารัฐบาลไทยคิดเรื่องเทคโนโลยีไหมเรื่องการศึกษาอ๋อแจกแท็บเล็ต
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
แล้วเอาตำราเป็น พี ดี เอฟโอ๊ย
อ่าทำนองนั้นคือซึ่งมันไม่ใช่นะครับวันนี้เอาอย่างปัญหาหนึ่งเนี่ยเขาพูดกันมานาน
พี ดี เอฟ พี ดี เอฟ
เขาบอกว่าจริงๆคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนไทยเนี่ยหนักหน่วงที่สุดคือโรงเรียนขนาดเล็ก
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็จริงเลยเพราะว่า สัดส่วนครูนักเรียนเนี่ยสมมติเราบอกยี่สิบต่อหนึ่ง โรงเรียนนี้มีนักเรียน สี่สิบคน นะอาจจะมีครูแค่สามคนแต่มีหกชั้น
ครูคนเดียวยังมีเลยผมไปเจอครูคนเดียว
เขาจัดการศึกษา
อืม
ยังมีเลยสอนทุกวิชา
ใช่ถูกครับแต่วันนี้พอมี
ใช่
เอ ไอ
อืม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 
นะครับการจัดการศึกษาสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนวิธีจัด
อืมอืม
ค่ะ
มันไปรายบุคคล
ได้
เห็นด้วย
ได้เลยราย
อ่
ใช่
นักเรียนได้เลย
าครับ
แล้วนักเรียนทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนสามารถเข้าถึงการ
อย่างนี้เป็นต้น
ได้
เรียนที่มีคุณภาพดีมากได้เท่า
ครับ
ถูกต้อง
กันเอาว่าโจทย์นั้นจะต้องเป็นโจทย์ที่เอามาใช้เพราะ
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ฉะนั้นเราจะไม่ได้เอามาเป็นดิจิทัล
อ่า
เท่านั้นเราจะต้อง
เราไม่ได้มาดิจิทัลส์
เออเราเป็นดิจิทัล
เอาไปทำได้เออ
เราไม่ได้มาดิจิทัลส์ความโบราณ
อ่
เออก็
เอาก็แล้วแล้วคุณอ้อจะทำยังไงกับกระทรวงศึกษาและอวถ้ามาเป็นรัฐบาลถ้าคนนี้เป็นนายกแล้วเราต้องมาปรับการศึกษา
า
คือเอาว่าถ้าพูดถึงการศึกษาเนี่ยณยุคนี้
อืม
หนึ่งระบบที่เป็นแบบเดียวแล้วก็ต้องฟิตทั้งประเทศแบบ one size fit all เนี่ยอ้อเป็นแม่นะอ้อไม่เชื่อ อันที่สองคือว่าถ้าเกิดเราสามารถทำได้เนี่ยเราต้องทำให้เกิดการเรียนรู้ที่มันเฉพาะเจาะจงได้มากที่สุดเมื่อก่อนมันทำไม่ได้เพราะมันเป็นอนาล็อกแต่วันนี้มันสามารถทำได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่ ไม่แต่โครงสร้างของรัฐบาลอาจจะแก้ยังไง
ผมว่าจริงๆต้องเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะครับเราอย่าเพิ่งไปกังวลคือปัญหาของการปฏิรูปการศึกษาหลายครั้งที่ผ่านมาก็คือมามาทะเลาะกันเรื่องโครงสร้างกัน
ใช่
ใช่
เออ
กี่แท่งกี่แท่งเนี่ย
ไปไม่ถึง ไปไม่ถึงนักเรียนสักที
ยังไม่ถึงตรงนั้น
อ่าฮะ
นะจริงๆเราตั้งโจทย์ให้ชัดก่อน
อืม
วันนี้เนี่ยการศึกษาเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
อืม
นะครับ นั่งกันรอบโต๊ะเนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ยเราอยากรู้อะไรเนี่ยไม่ไปโรงเรียนเราไม่ได้รู้นะ
ถูกต้อง
อืม
นะครับยกเว้นเรามีห้องสมุดหรือเราเกิดรู้จักพหูสูตที่ไหนที่จะมาเล่าให้เราฟังได้
อืมอืม
แต่วันนี้เด็กทุกคน
กดทันทีเลยนะ
อยากจะรู้อะไรหรืออยากได้ข้อมูลอย่าใช้คำว่ารู้กันแล้วกันอยากได้ข้อมูลอะไรก็เข้าถึงหมดแล้ว
อ่า อืม
โรงเรียนการศึกษาจึงไม่ได้มีหน้าที่มาให้ความรู้อีกต่อไปแล้ว
ต้อง
ใช่
แต่เป็นเรื่องของการที่จะทำให้เขามีทักษะ จากกระบวนการของการเรียนรู้และการ หาข้อมูล
อืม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 
ค่ะ
นะครับ เราไม่ได้สร้างคนออกมาเพราะว่าในอดีตเนี่ยในเราจะถูกถามตอนเด็กๆใช่ไหมโตขึ้นจะเป็นอะไร
เนี่ยอยากเป็นอะไร
อยากเป็นอะไรใช่ไหมเราจบปริญญาตรี
อยากเป็นนายก
<laughs> จบปริญญาโทอ่าถ้าถ้า
เออ
ขยันหน่อยก็จบปริญญาเอก
โอเคโอเค
เอ่อ เอ่อเสร็จแล้วเราก็คิดว่าเราทำงานนี้แล้วเราก็ทำจนเกษียณ
ใช่
อ่า
ถูกไหมฮะยุคหนึ่งก็ทำอยู่ในองค์กรเดียวด้วย
เออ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 
อ่า
นะครับต่อมาอาจจะกระโดดข้ามองค์กรก็ว่ากันไปแต่ว่าอยู่ในวงการเดียว
อืม
แต่เด็กรุ่นใหม่เขาไม่ได้มอง
ค่ะ
วิถีของอนาคตหรือชีวิตเขาอย่างนั้นเลยเขามองว่าเขาอยาก
อืม อืม
หนึ่งเขาอยากเป็นอิสระก่อนด้วยซ้ำ
อืมอืม
อืม
ไม่อยากจะต้องทำงานภายใต้ใคร
อืม
ก็
อืม
อืม
เขาอยากมีอิสระอยากมีงานที่เขาภาคภูมิใจว่าเป็นของตัวเขา
อืม อืม อืม
ค่ะ
เอง
อืมอืมอืม
ถึงแม้เขาอยู่ในองค์กรเขาก็อยากจะได้มีมุมที่เขา
อืม
ใช่
อ่ามีของเขาอยู่ตรงนี้และเขาทำตรงนี้และ
อ่า
อืม
องค์กรเห็นคุณค่าของเขา
อืมอืมอืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้ว สามสิบพออายุสามสิบก็อาจจะบอกอิ่มตัวแล้ว
ใช่เกษียณแล้ว
พอละ
ถูกไหมทำสตาร์ทอัพสมมุติว่า
ใช่
อ่ะขายได้แล้วเขาก็ไปทำของ
อ่าอ่า
ทำ
ใหม่
อ่า
อย่างอื่น
ใช่ใช่
อ่าใช่
หรือสามสิบปีเขาล้มเหลวเขาบอกงั้นไปลองอย่างอื่น
อืมอืมอืม
และอย่าว่าแต่สามสิบปีเลย
อืม
เขาไม่ได้คิดว่าเขาต้องมีงานเดียวด้วยนะ
ใช่
ค่ะ
อ่าใช่
ใช่
ใช่
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการเตรียมคนสำหรับ อนาคตที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยมันคนละเรื่องกับระบบ
อืม
ใช่
การศึกษาทั้งหมด
ครับ ทีนี้คุณ
มันก็อาจจะทำให้ดูโหมันยากนะต้องเปลี่ยนแปลงเยอะ
ครับ
แต่ในทางตรงกันข้ามผมก็พยายามพบปะกับบรรดาครูหรือนักการศึกษาผมก็บอกว่า เฮ้ยแต่มองมองให้ดีนะนี่คือโอกาสที่เราไม่เคยมีมาก่อน
อืมเห็นด้วย
อืม
เพราะเมื่อก่อนนี้เนี่ยคุณจะอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะ
ไม่ได้
แต่ยังไงเนี่ยเด็กก็ยังต้องรู้ไอ้เนี่ยตามหลักสูตรเพราะต้องไปสอบแบบเดียวกันเพื่ออะไร
อ่า
อืม
ต่างๆตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องต้องยึด
ครับ
อืม
ติดกับสิ่งเหล่านี้แล้ว
คุณ
อืม
เอา
วิเศษทัศน์ขอโทษ
เอาว่าอีกอีกด้านหนึ่งที่ถ้าในเรื่องของการบริหารประเทศสิ่งควรจะทำเนี่ยเอาว่าวันนี้จริงๆแล้วมันปกติแหละว่าเราอะทำนโยบายหรือเราเริ่มทำอะไรเนี่ยคือ after the fact คือมันเกิดขึ้นแล้วมันแย่แล้วแล้วเราจึงเกิด
อืม
แต่เราคิดว่าวันนี้เราสามารถที่จะทำได้ว่าเราจะทำยังไงให้มันเกิดไปสู่อนาคตที่เราพึงประสงค์ได้เอาว่าหลายอย่างในเรื่องของข้อมูลที่ในเรื่องของการจัดการข้อมูลของประเทศไทยอะค่ะต้องจัดการให้มีระบบกว่านี้มันเป็นการตอนนี้มันเป็นไซโลมาก
อืม
แล้วเราไม่สามารถรู้ journey ของคนหรือว่าพลเมืองของเราได้เลย
อืมอืมอืม
ว่าเขากำลังจะไปประสบแบบไหน
อืม
เอาว่าอีกหนึ่งประเด็นตรงนี้คือเป็นเป็นเป็น asset เป็นทรัพย์สินที่สำคัญของประเทศแต่เรายังใช้ไม่ถึงขั้นเต็มศักยภาพ